จะกล่าวถึงดาบทนามกาลเทวิน ในแดนดินมีฤทธิ์เรื่องลือชา บำเพ็ญพรตบาชาเนิ่นนานนักหนา ถึงได้สมาบัติแปดดังหวังปอง จะเหาะจะเหินข้ามเนินเขาพงไพร ขึ้นฟ้ากว้างใหญ่ใกล้ๆได้ทั้งพ้อง ได้ข่าวจากปวงทวยเทพและเทวา พระเจ้าสุโธธนาเจ้าปกครอง ได้พระโอรส
สวัสดีครับพบกับผม กับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับนำเสนอเรื่องราวข่าวดีข่าวบุญเรื่องของพระเครื่อง อะไรก็แล้วแต่ครับที่ชมแล้วมีความสุขมีรอยยิ้ม นะครับกราบกราบกราบ คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์แห่ก้มลงกราบ พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ พระครูภาวนาวรคุณเมตตาสั่งสอนไว้ ก้มลงกราบ จำไม่ได้ว่า พระพุทธรูปที่อยู่เบื้องหน้าของเรา ปางอะไร สมาธิ สะดุ้งมารหรืออื่นๆนะครับหรือจดจำพระพักตร์ของพระองค์ท่านโอ้โหสมาธิง่ายมากเลยนะครับ ผมพาทุกท่านมากราบพระไหว้พระที่วัดเกตุมดีศรีวราราม พุทธบารมีศักดิ์สิทธิ์มงคลมหาสถานครับ แหมจะมองไปทางซ้ายมองไปทางขวา นะครับ พระพุทธรูปเยอะมากนะครับ
มีฤทธิ์เรื่องลือชา บำเพ็ญพรตบาชาเนิ่นนานนักหนา ถึงได้สมาบัติแปดดังหวังปอง จะเหาะจะเหินข้ามเนินเขาพงไพร ขึ้นฟ้ากว้างใหญ่ใกล้ๆได้ทั้งพ้อง ได้ข่าวจากปวงทวยเทพและเทวา พระเจ้าสุโธธนาเจ้าปกครอง ได้พระโอรสสืบราชบัลลังก์ทอง จึงเหินลอยล่องสู่เขตนิเวศวัง พระเจ้าสุโธธนะปฏิสันธาน เชิญพระกุมารออกมาให้ทัศนัง พ ประสงค์จะให้องค์พระกุมารนั้น นมัสการดาบทดังใจหวังแต่พระบาทของพระโอรสปรากฏยัง บนชาดาตังแห่งเสียนกาลเทวิน ดาบทตกใจนอกในทั้งอินทรีย์พิเคราะห์ทวนทีทันทีมีชาใหญ่เห็นต้องตำราลักษณะมหาบุรุษ แน่นอนที่สุดเหนือกว่ามนุษย์ใดๆ คุกเข่าทันทีกระทำอัญชาลีกรเบื้องบาทบวรกุมารนั้นท่านใด องค์พระบิดาตระหนกด้วยตกพระทัยแล้วยกพระกรย่อไหว้อภิวันพระประยุรญาตอภิวาทแสนชื่นชมนึกว่าเป็นท้าวมหาพรหมองค์สำคัญ แล้วพระดาบทจึงเอ่ยโพธทูลพระราชันว่าพระกุมารพระองค์นี้มีบุญอนันต์จะตรัสรู้พระสัพพัญญูยุตตญาณสิ้นปัจจยาการพบนิพพานันแสนนำภัย
ทีเนี่ยประมาณนี้นะครับแต่บางทีส่วนใหญ่เราก็เกินครับเพราะว่า แหมมีความสุขสัมมาอรหัง3ครั้งตามด้วยอรหังอรหังอรหังนะครับกึ่งกลางกาย นิ่งดีทีเดียว นะครับก็ฝาก ให้ ทุกท่าน ฝากให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีสบายใจกับบรรยากาศมาไหว้พระ สวดมนต์นั่งสมาธินะครับ ถ่ายภาพ คุณพระพุทธ พระพุทธรูปพระพุทธเมตตาก็ดี รอยพระพุทธบาทก็ดีบรมครูบาอาจารย์ก็ดี พระ ฤาษีพระโพธิสัตว์ก็ดีเป็นสิ่งมงคลทั้งนั้นเลยครับ วันนี้รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดคิดว่าอาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยถูกใจกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กัน เหมือนที่ทักทายกันมาตลอดครับ ก็ ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีเฮงเฮงรวยรวยสมความปรารถนา คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สำเร็จทุกประการวันนี้ขอบคุณและ สวัสดีครับ
กล่าวถวายพรลาองค์พระราชาแล้วดังประสงค์ มุ่งหมายไปตรงบ้านของอนงน้องสาวแห่งตน บอกเล่าข่าวนั้นแล้วชักชวนหลานชายเพียงคนให้ออกบวชรอคอยไปจนพระกุมารนั้นตรัสรู้ธรรม ฝ่ายหลานชายของกาละเทวินดาบส ชื่อว่านาลกะ พอได้ฟังคำบอกเล่าเรื่องราวของเจ้าชาย ผู้เป็นพระโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ จากกาละเทวินดาบสผู้เป็นลุงของตนแล้ว ก็มาคิดใคร่ครวญว่า